กศน.อำเภอขุนยวม ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการเรียนการสอน การนำเสนอโครงงานของนักศึกษา การทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามสอบโรงเรียนขุนยวมวิทยา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการอบรม ป้องกันและระงับอัคคีภัย กศน.อำเภอขุนยวม เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง ห้องสมุดประชาชน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กศน.อำเภอขุนยวม ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ กาดเสาอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตลาดขุนยวมสูงวัย สุขใจมีชีวิตชีวา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตลาดเช้าขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน การแข่งขันทดสอบ สารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย การประชุมประจำเดือนผู้บริหาร เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน การประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน รับการประเมินภายในสถานศึกษา กศน.อำเภอขุนยวม เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง กศน.อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กศน.อำเภอขุนยวม รับการตรวจสอบภายใน การเงิน บัญชี และพัสดุ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง กศน.อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กศน.อำเภอขุนยวม ขอขอบคุณค่ะ